สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยเนาะค่ะมื้อนี้ใหม่ก็จะพามาตามแนวทาง ของเด็ก เด็กมหัศจรรย์สื่อพญานาคใดเนาะค่ะ เดี๋ยวใหม่จะพาเขาไปสอบถามน้องหรือว่าแม่เพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ ไม่จะพาเขาไปเมืองด้านในเนาะค่ะ ตามไม่มาเลยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
จ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวยจ้า
พอดีมื้อนี้มาคิดฮอดน้องพิมพ์หลาย ก็เลยพากันมาเยี่ยมมายาม ก็ได้ น้ำมาหาแพ็คนำมาให้น้องพิมพ์แล้วก็พร้อมกับ
จ้า
เงิน FC เพิ่นให้มาให้ค่าขนมน้องพิมพ์มาทันว่าเอาอันนี้จะให้นะ
จ้าสวยกันจ้าจ้า
จ้า จ้าจ้าวุ้ยเรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ FC ครับ
คุณไหนยิ้ม
ดีใจแล้ว
เอาไปซื้อขนมไว้ซื้อเดี๋ยวจักหน่อยก็ได้รถจักรยานพ่วงข้าง สิได้อยู่จักรยานพ่วงข้างมาสิมาขี่ใส่เนาะจักรยานพ่วงข้างมาที่เนาะ
ไปขี่ใส่
ขี่ใส่ลูก
ขี่ใส่บอกปู่แม่ขี่หลังขี่ใส่ ขี่ใส่เนาะ
ขี่น้ำนี่แหล้วเนาะอ้อมบ้านนี่แหล้วเนาะ
ไปขี่เล่นในน้ำบ่ ไปขี่เล่นในน้ำติ
เออ
เอาไปขี่ใส่
เอา กินข้าวแล้วยังลูก
น่ากินไปบอกปู่แม่กินละจ้าจ้ะ
กินข้าวกับหยัง บอกปูลูกกินข้าวกับหยัง
กินกับหยัง พี่กินกับหยังมื้อเช้าปิ้งหมูจ้าจ้ะ
วิ่งหมู
<laughs> เดี๋ยวไปกินหมูเที่ยวว่าจะกินอัน
เมื่ อคืนนี่นอนฝันดีบ่ฝันบ่เมื่อคืนนี่ล่ะ
บักเจ้า ฝันบ่
เมื่อคืนนี่ฝันบ่บ่ฝันเลย
บ่ฝันติ
ว้าสิมีหยังเนาะฝากปูบัดนี้เนาะ
มีหยังให้ปู่บ่มื้อนี้ ฮะให้บ่ มื้อนี้ ให้อีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
ให้หยังเนาะ
เขากำลังคิดอยู่
อ่ะบอกแม่เร็ว
ครับไอ้อย่างนี้ครับไอ้ความเป็นมาก่อนที่ เพื่อนจะอยู่อย่างนี้สัมผัสได้อย่างนี้ เป็นแบบไหนครับอยากให้คุณแม่เล่าให้ทางช่องได้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ แต่ก่อนหนูก็ คิดว่าน้องเขาแบบ ที่แรกก็บ่เชื่อหรอกจ้ะคือว่าเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรวบรวมกันคือจังว่า
อืม
น้องเขานี่บางครั้งนี่ก็นั่งเว้าบางครั้งคือจังผู้เฒ่าผู้ใหญ่
อืม
แล้วสิ่งที่บ่เคยเห็นก็เห็น
อืม
สิ่งบ่เคยเว้าก็เว้าบ่เคยเว้าให้ได้ยินเพิ่นก็เว้าออกมาคือจังผู้เฒ่าคือจังคนโบราณนี่แหมจ้ะ
อืม อืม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 
เฮ็ดให้เห็นความมหัศจรรย์
อืมเป็นเว้าผู้เดียวเลยแม่นบ่ครับอ๋อคนเดียว
จ้า แม่นจ้ะ ส่วนมากสิเป็นทุกวันพระเด้อจ้ะ
โอ้สิเว้าเฉพาะวันพระ
อ๋อทุกวันพระ
จ้ะสิมักไม่มาแบบมาดคอแล้วก็เว้าคือผู้เฒ่าฮ้ายคือผู้เฒ่า
อ๋อ อืม อืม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 
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนขี้มักหยอกว่าล่ะจ้ะมักหยอกลูกมักแง่นั่นแง่นี่ท่านโดนเพิ่น
อืม
นั่นดูหลายเพิ่นก็เว้าเพิ่นจังโอ๊ยหากินมันนี่
อืม
ตั้งแต่พ่อสอนดูหลายก็นั่นอย่าเว้าดูหลาย
เอ อ เออ
รำคาญเข้าใจบ่นี่
เออ
อ๋อ
อันถามก็ถามว่าอันอยากได้รถปิกอัพอยากได้อีหยังบ่ บัดนี้พ่อเพิ่นถามให้พ่อขี่นำบ่ล่ะให้ขี่ พี่ชัยผู้ใดขับล่ะเอาบอกว่าอย่าเว้าดูหลายเพิ่นว่าอยู่เพิ่นสิเว้าแบบสิ่งคือจัง
<chuckles> เออ
แต่บ่เคยสอนเพิ่นเด้จ้ะมันจะคือจังผู้เฒ่าเว้าเฮ็ดคือจังผู้เฒ่ามาดคอ
เออเออ อืมอืมอืม เออ
คือจังคืนนั้นก็พาหนูนั่งเฮ็ดขันน้ำมนต์แหมจ้ะ
เออเออ อืม
พานั่งวันพระวันนั้นหลังจากไหว้ปู่มาแล้วก็ แม่ยกมือขึ้นหนูสิพี่สิเพิ่นเอิ้นพี่เพิ่นเด้จ้ะเอิ้นพี่
อ๋อเอิ้นพี่
พี่สิพาอั่นเฮ็ดขันน้ำมนต์เอาเลขเพิ่นว่าจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
ครับ
ก็ให้หนูหาเทียนมา แบมือมาเพิ่นว่าหนูก็แบมือคบกันกับเพิ่นอย่าปล่อยมือเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม อืมอืม
<laughs> จนเพิ่นหยดเทียนหยดเทียนแล้วบัดนี้หยดทันได้พอเท่าใดจ้ะเทียนหลุดลงมือเพิ่น เทียนนั่นก็ไปต่อน้ำตาเทียนมาน้ำตาเทียนก็เป็นกลมๆแล้วก็มีเทียนเหลี่ยมหนึ่ง
อืม
ต่อใส่กันจั่งซี้ล่ะจ้ะก็สิเป็น
อืมอืม อืมอืมอืม
ต่อจั่งซี้ล่ะต่อยาวจั่งซี้ล่ะ
ตัวคล้ายๆเลขหกเลขเก้าเนาะ
จ้ะต่อแล้วเพิ่นก็เลยวางเพิ่นก็เลยมาพาหนูเฮ็ดต่อใส่กัน
ที่ขันน้ำมนต์บ่ครับ
จ้ะ
อ๋อ
ขันไอ้ขันน้ำนี่ล่ะหนูก็เลยมาเทน้ำอันที่ว่าเอามาแต่พู้นน่ะจ้ะ
อืม
เลา
อืม
เทใส่ให้เพิ่นได้ 4 ปีจ้ะ
ได้อายุจักปีแล้วครับเนี่ย 4 ปี
จ้ะ
อืม
มีหลายสิ่งหลายอย่างแบบลางเที่ยเพิ่นก็คิดสินั่งบอกเลขเพิ่นก็นั่งบอกจ้ะ
อืม
หลายรอบต่อหลายรอบเลยจ้ะแต่ว่าหนูพากันแบบว่าหาเช้ากินค่ำพากันเก็บผักเก็บหยังซี้พอได้ค่าขนมน้อง
ค่ะ
ก็บ่ได้พากันซื้อมีแต่บอกย่าเพิ่นทางร้านค้า
จ้ะ
อืม
<chuckles>
รอบว่างหั้นก็บอก90ย่าเลาค้าขายของก็บ่ได้ซื้อ
อืม
มีแต่รอบว่างหั้นล่ะเพิ่นซื้อนำจ้ะ
งวด 90ก็ได้
อืม
จ้ะ
เนาะครับ
ว่างหั้นเพิ่นก็ได้นำรอบ
ครับ
71
71 ก็
อืม
เห็นกับย่าเลาที่แรกเลาอั่นย่าบ่คือบ่ขอเพิ่นเพิ่นบอกเรื่อยเดะนั่งบอกจั่งซี้นั่งจั่งซี้ก็นั่งเว้านับเลขนับหยังจ้ะเด็กน้อยบ่เคยก็เว้าลางเที่ยก็เล่นนำไก่เพิ่นแหมจ้ะ
อืม
เอ้ยอีติ๊กพี่สิบอกเลขเพิ่นก็บอกเลขเพิ่นก็บอกกับไก่จ้ะก็บอกมาเป็นโตก็ถูกอีหลีแหมจ้ะลางเที่ยก็สามโตเลยจ้ะ
อืม อืม
ครับ
หนูหั้นบ่ได้ซื้อ รอบนั้นก็บอกอายุย่าเลาย่าถามว่าเลขตัวใดน้ออยากได้หยังก็สิซื้อให้ว่าซั้น เลยเหลียวเบิ่งหน้าที่แรกคือทรงบ่อยากบอก อยากได้อิหยังล่ะว่าซั้น หาอิหยังน้อเหลียวเบิ่งหน้าแม่ แล้วบอกย่าเลาโลด57ว่าซั้นเลาก็นำ57เลาได้20,000กว่าเดะจ้ะรอบนั้น
อืม
ก็ถูกเดะล่ะจ้ะ
งวดออก57เนาะครับเนาะ
จ้ะถูกเพิ่นก็ซื้อ57เพิ่นก็ซื้อวิทยุให้เพิ่น
อืม อืม
ให้ขนม เพิ่นคิดสิเว้าเพิ่นก็เว้าออกมาจ้ะ
อืมงวดนี้น้องบอกไปเนาะงวดนี้เนาะมาใหม่บ่ทันได้ได้ยินน้องบอก
เออ
<laughs>
เออ
ว่าสิได้โชคไปนำ
พี่คิม
ให้โชคยายหน่อยเร็ว
มานี่เร็วอีหลาส่งคนนี้ลูกเร็วมา
มาให้โชคยายหน่อยเนาะ
อืม
สิอีหลาสิได้
เออ
จักรยานพ่วงโอ้บันว่าจะได้เ
เออได้จักรยานพ่วงนั่นลูกมา
อืม
ฮียนกล่องกระดาษบ่เร็วๆมามาพี่เร็ว
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวปู่สิเอาจักรยานพ่วงมาให้
อีหล่าบ่บอกอยู่ทางช่อง
ค่ะ
YouTube อีหล่าว่าได้จักรยานงามเด้
จักรยานพ่วงเนี่ยเอาอีติ๊กมานั่งนำนะลูกเนาะ
<chuckles> เออจักรยานพ่วง
ค่ะ
เอาไก่น้อยอีหลามานั่งนำเนาะ
อ่า อ่า
โอ้เห็นอยู่เนาะ
ไปเอาอีติ๊กอยู่เฮียนมานำเนาะ
อืม
อยู่ข้างทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม
งามเด้จักรยานพ่วง
จ้ะ
แม่นจักรยาน
อืม
เออ
พ่วงข้าง
สิได้ลูกล่ะอีหลาบอกอีหลา ได้
อืม
บอกคนเดียว สิได้ซื้อจักรยานเอาไปเอาอีติ๊กมา
เอาบอก
จ้ะ
อยู่นำไก่น้อยอีหลามาเลี้ยงอยู่นำเนาะลูกเนาะ ก็ได้เนาะ เห็นตัวใดปู่บอกอีหลาตัวใด
ให้โชคยายยายจะได้ซื้อจักรยานพ่วงมาให้
ฮะ
อืม
เร็ว
ตัวใดล่ะบอกเร็ว
ให้โชคให้ลาภเถอะลูก
อืมหกหกหยังลูก
ทางเออ
ฮะ
อืม
ตัวหกหยังล่ะ
หก
ตัวหก
บ่ให้โชคให้ลาภเฮาให้โชคให้ลาภพ่อแม่เฮาก็สิบ่ได้พ่อได้อยู่ได้กินนำตัวลูก
น้องน้องให้หก
หกหยังลูก
อืม
หกเก้า
เก้าอ๋อน้องให้
69
69
ตัวเก่า
69
บ่เคยเปลี่ยนแปลง
อืม69
69ติลูก
69ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะจะได้ไหมเนาะจักรยานพ่วงข้างนี่เนาะ ขอให้โดนขอให้มา69
แต่ที่ปวน
อืม
ปู่เพิ่นโทรมาหาน้องคิมอยากคุยกับน้องคิมแต่มื้อนี้แต่มื้อเช้า
อืม
ไม่ก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ